เงียบเงียบเลยค่ะพี่ฮั่น
โอ้ยมีมีแต่คนตอบเสียงเราเราไม่ได้ยินนะเสียงดังมากแย่งกันตอบหูอื้อเลย
นะคะ โอ้โหไหวไหมคะเหนื่อยไหมคะ
ดีครับสนุกดีครับ
อ๋อ รู้สึกยังไงบ้างถามความรู้สึกเลยแล้วกันเนาะวันนี้ได้มาร่วมงาน Easy Buy ส่งต่อความห่วงใยปีที่สามแล้ว
คือวันนี้นะฮะต้องต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากๆที่ผมได้มาเอ่อเป็นส่วนหนึ่งในงานนี้นะครับผมแล้วก็มอบความสุขให้ทุกคนแล้วก็เหมือนเป็นกระบอกเสียงอีกกระบอกหนึ่งที่บอกให้ทุกคน
ค่ะ เออ
วันนี้ร่วมทำบุญกันด้วยเพราะเดี๋ยวผมจะทำบุญด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้ มีใครอยากให้พี่พี่ฮั่นช่วยทำบุญสมทบทุนให้เด็กๆบ้างคะเออ เด็กไปไหนคะเนี่ย อ๋อเช็ดเช็ดก่อนเช็ดกระดาษก่อนค่ะน้ำลาย
อะไรครับพี่
เอาเหงื่อเหงื่อหกเหงื่อหกนะคะอ๋อ
อะไรนะฮะ
อ๋ออยากจะซับเหงื่อให้อ๋อ
อ๋อ เขา
เฮ้ยแล้วคนอื่นล่ะ โอ้โห อ่ากระดาษมีค่านะคะ
อ๋อ พี่เขาบอกว่าอย่าเรียกพี่เรียกแม่ได้ไหม
ว่า ใช่เหรอเรียกพี่ดีกว่าค่ะอ่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะก็บอกว่าประทับใจเนาะรู้สึกดีใจมากที่ได้มานะคะแล้วอยากจะฝากบอกอะไรกับคนที่เขาอยากจะช่วยเหลือคนพิการหรือว่าคนที่เป็นทุพพลภาพบ้างคะ
ครับผม ครับผมจริงๆเนี่ยกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นปีที่สองเข้าสู่ปีที่สามถูกไหมครับผมก็
ถูกค่ะ
กิจกรรมแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆต่อสังคมนะฮะก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยคนละนิดคนละหน่อยก็ร่วมด้วยช่วยกันครับเพราะว่า ผมเชื่อว่ามันไม่ไม่เหนือบาทกว่าแรงของพวกเราแน่นอนถ้าพวกเราสามัคคีกันช่วยกันทำนะฮะจะเหมือนเป็นการส่งต่อชีวิตดีๆให้กับเด็กๆอีกหลายคนครับผม
ถูก โอ้โหหล่อมากเลยค่ะจริงไหมคะ เออ แล้วอยากจะฝากบอกอะไรแฟนๆนะคะอยากจะเชิญชวนแฟนๆให้มาร่วมส่งต่อความห่วงใยกับเราด้วยไหมคะ
เอาเอาอย่างนี้แล้วกันฮะเดี๋ยว
ค่ะ
ถ้าอยากจะส่งต่อความห่วงใยเดี๋ยวผมทำทำก่อนเลยแล้วดูซิว่าใครจะมาทำบุญไปกับผมด้วยโอเคไหม
อ๋อ เอาละค่ะตอนนี้พี่ฮั่นจะร่วมทำบุญกับเราด้วย
อ่า ใช่ครับผม
นะคะเดี๋ยวเรามี นี่เลยค่ะ พี่ฮั่นคะมีเท่าไหร่ควักมาให้หมดค่ะ
ครับ
ล้อเล่นค่ะตามกำลังศรัทธานะคะโอ้โหมีสปอนเซอร์ค่ะยื่นมาแล้วนะคะวันนี้
ครับ คือ คือผมนี่เตรียมมาตั้งแต่ที่บ้านแล้วฮะ
เหรอคะ
นี่ครับ
อ๋อ รายได้ทั้งหมดต้องบอกว่าเราจะส่งมอบให้กับทางสภากาชาดไทยนะคะได้อาร์ตขออนุญาต
ครับผม
อ่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ฮั่นด้วยค่ะ ใจละลายอ่ะ หล่อด้วยใจดีด้วยใจบุญด้วยหน้าตาดีด้วยมีใครอยากได้ไหมคะ เอออยากได้นะคะอันนี้คือ อันนี้คือกระเป๋าสวยๆนะคะแล้วก็เป็น
ครับผม
เป็นเอ่อดอกเป็นดอกไม้นะคะที่อยากจะมอบให้ใช่ไหมคะอ่ะเอาละค่ะก็วันนี้ทำบุญไปแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามีของที่ระลึกมอบให้นะคะแต่ว่าก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเอ่อตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราขอเรียนเชิญค่ะนะคะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับมิสเตอร์ฮิโตชิค่ะขึ้นมอบของที่ระลึกนะคะด้านบนด้วยค่ะขอเรียนเชิญมิสเตอร์ฮิโตชิโยโกฮาม่านะคะประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Easy Buy จำกัดมหาชนค่ะขึ้นมอบของให้กับพี่ฮันด้วยนะคะ เอาละค่ะเชิญค่ะ ความปลาบปลื้มนะคะนี่เป็นของที่ระลึกค่ะที่ทางเราอยากจะมอบให้นะคะเอาละค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญทุกทุกท่านค่ะนะคะทางผู้ใหญ่จากทาง Easy Buy ค่ะขึ้นร่วมร่วมถ่ายภาพบนเวทีด้วยนะคะ เรียนเชิญด้านบนค่ะระหว่างรอค่ะพี่ฮันค่ะ
จ๋า
ช่วงนี้มีผลงานอะไรพิเศษอยากจะฝากบอกแฟนๆบ้างคะ
ก็ตอนนี้นะครับกำลังถ่ายทำซีรีส์เรื่อง The โอ ซี อยู่ยังไงก็ฝากด้วยละกันครับผมแล้วก็
อื ม
มีซิทคอมนัดกับนัดยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ค่ะว้าวเอาละค่ะเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะเราจะถ่ายภาพความประทับใจค่ะใครอยากลั่นชัตเตอร์นะคะเรียนเชิญด้านหน้าได้มาถ่ายภาพกันได้เรื่อยๆค่ะ เชิญค่ะ ตรงนี้นะคะโอเคค่ะ อ่ะทุกคนค่ะนับพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม ชีส พี่ฮั่นเราดูหล่อมากนะคะ แล้วก็เป็นประธานบริษัทของเราด้วยค่ะวันนี้นะคะทางเราภาคภูมิใจมากค่ะนะคะกับมินิคอนเสิร์ตแบบนี้จากคุณฮั่นเดอะสตาร์สนุกสนานโยกย้ายใส่สะโพกกันไปนะคะและต้องบอกเลยว่าเป็นการส่งต่อความห่วงใยปีที่สามแล้วท่านใดอยากร่วมกับกิจกรรมหรือว่าโครงการดีๆแบบนี้นะคะคุณสามารถเป็นส่วนหนึ่งได้ซึ่งเรามี Rally Zone นะคะให้คุณได้ไปร่วมสนุกกันได้ตลอดนะวันนี้ยังคงเปิดกิจกรรมค่ะให้กับทุกท่านนะไปส่งพลังคำพลังเสียงต่างๆมากมายค่ะและก็ต้องขอบคุณทุกท่านบนเวทีแห่งนี้ด้วยนะคะอ่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพี่ฮั่นเดอะสตาร์ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กรี๊ดกราดกันใหญ่เลยนะคะ โอ้โห